สวัสดีครับ ลุงเอกมาอีกแล้วนะครับ จาก ISUZU เฮียบหงวนมิลเลอร์หนองคายนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น Cab Four นะครับเกรด เอส ดี เอ นะครับ คันนี้พร้อมจัดทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มีโปรเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คันนี้โปรดีมากๆเลยนะครับ ใช้เงินเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทก็ออกรถได้เลย คันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบหรือเทาโอเพกนะครับ มาคันนี้มาในแม็กของ ที อี สีดำก้านยกนะครับ ยาง สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ โหลดหน้าหน้าไม่ได้โหลดนะครับ โหลดแต่หลังหนึ่งนะครับ คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็คือพร้อมจบเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฟิล์มของเราใช้เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม เซรามิกให้นะครับ แถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้เลยนะครับ หรือว่าถ้าชอบทรงแบบไหน รูปลักษณ์แบบไหนก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ มีทั้ง Space Cab Cab Four นะครับ Highlander นะครับ หรือจะชอบเป็น X Series ก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามีแม็กแบบอื่นให้ดูด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คันนี้ยังเป็น ที อี ก้านยกนะครับ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ คันนี้จะเป็น ที อี ก้านยกสีดำนะครับ ส่งสวยๆแบบนี้บริการส่งมอบถึงที่บ้านครับ เพียงท่านทักมานะครับ เราก็ยินดีที่จะออกไปหาถึงบ้านเลยนะครับ คันนี้เป็นใบพัดนะครับ ใบพัดเจ็ดก้านนะครับ ดุมแดงนะครับ ดุมแดงดิสแดงน็อตแดงนะครับ ทรงสวยๆเลย เราวันนี้เราขอเลือกทรงนี้มาให้ดูกันก่อนนะครับ คันนี้จะมาด้วยยาง สองสี่ห้า สองเจ็ดห้า โหลดหน้าสองหลังสามนะครับ ตามสเต็ปเลยครับ นี่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันใช้ยาง สองห้าห้าห้าศูนย์ นะครับ เป็น ที อี นะครับ เหมือนกันครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ วันนี้ที่มาแนะนำก็จะเป็นสีเทานะครับ สีอื่นไว้โอกาสหน้าจะเอามาลงในช่องให้ดูกันอีกครั้งนะครับ <coughs> สนใจทักหาลุงเอกได้เลยนะครับ ลุงเอกก็คือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สาม สาม แปด หก อีซูเยี่ยมหวนหนองคายครับ หรือเซลเอกนั่นเองนะครับ หรือถ้าสนใจก็ติดต่อดูในตามเพจเราได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าอย่างไรนะครับ สนใจรุ่นไหนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆมาให้ดูกันตลอดครับผม ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับ เซลเอกขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ